กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Cabal Mobile กับผม Yellow Channel นะครับผมแหมไม่ได้เจอกันนานเลยนะฮะ3 วันได้แล้วมั้ง 2-3 วันนะครับ2 วันกว่านะครับผมวันนี้ผมจะมาพร้อมกับ แนะนำการหาเงินนะครับผมว่าหาเงินยังไงให้ได้เยอะๆเวลาเซิร์ฟเปิดไทยจริงๆแล้วเนี่ยเพราะมันปิด closed beta ไปใช่ไหมแล้วถ้าเปิดไทยเนี่ยมันจะ หายังไงบ้างควรเริ่มต้นจากการหายังไงก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน ขั้นตอนแรกนะครับผมที่ผมจะแนะนำเลยจริงๆก็คือ quest ครับ ระบบ quest ตรงนี้ อันนี้มันเป็นของเซิร์ฟเกาหลีนะเพียงแต่ว่า ผมมาเล่นในเซิร์ฟเกาหลีเพราะว่าต้องมาอัดคลิปนะครับแนะนำให้ดูก่อนสมมติว่าถ้าของไทยเนี่ยเข้า patch 100ใช่ไหมครับ patch 100เนี่ยผมรู้สึกว่าชุดเนี่ย มันจะตันอยู่ที่ประมาณ G8 นะเอาน่าจะ G8 หรือเปล่าผมก็ไม่ชัวร์นะครับว่าผมลืมสืบเรื่องนี้มาเหมือนกันนะครับแต่วิธีหาเงินอันดับแรกนะครับผมคือการทำ quest ครับเฉลี่ยแล้วถัวๆเนี่ยจาก1ยัน99เนี่ยผมตีไว้เลยว่าประมาณอย่างตีแบบขั้นต่ำเลยนะ 6-7 ล้านอะไรประมาณเนี้ยใช้ skill ฟรีที่เขาแจกให้นะครับผมอยู่ที่ประมาณ 6-7 ล้านนะครับผม อ้าว มีคนถามว่าเอ้าแล้วถ้าอยากได้เงินเยอะกว่านั้นต้องทำยังไงนะครับอยากได้เงินเยอะกว่านั้นต้องทำยังไง ก็คือการปั้นตัวรองมาครับแล้วก็ คือคลังเนี่ยมันเป็นคลังรวมเราต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนคลังมันเป็นคลังรวมนะครับแล้วก็เอาเงินของทุกตัวเนี่ยที่เราปั้นนะครับเอาตัวรองเนี่ย มาดูดเงินออกไปนะครับผมของหมดอายุแป๊บนึง โอ้ตาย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  เนี่ยแล้วก็เอาออกมาได้ในนี้ก็ยังมีอีกนะครับผม ก็คืออันดับแรกเลย quest ครับ2ปั้นตัวรองนะครับผมตีสักว่าได้ประมาณตัวละ6 ล้านนะครับบวกลบคูณหารไปแล้วอย่างเงี้ย ใครๆขยันก็จะได้เงินเยอะหน่อยนะครับสำหรับ การเปิดเกมนะครับอันนี้พูดในกรณีที่ว่าเปิดเกม แรกๆเลยเนี่ย Open Beta ในไทยจริงๆแล้วเนี่ย หาเงินยังไงก่อนอันดับแรกนะครับถ้าคุณว่างๆคุณก็กด quest ผ่านๆไปนะครับไม่ต้องไปลงทุนไปซื้ออะไรครับ แค่ ปั๊มตัวมา หรือว่าอาจจะเอาตัวที่คุณอยากเล่นเป็นแค่ว่าเอามาปั๊มตังค์ซื้อของให้ตัวหลักก่อนก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับแต่ผมจะพูดว่าไม่แนะนำให้ เล่นตัวหลักกับตัวรองตัวรองที่ผมหมายถึงในที่นี้ตัวรองแค่เอาตังค์แต่ไม่ได้ให้เล่นแบบว่าปั้น Blader มาเป็นตัว หลักก่อนแล้วก็หาของให้ตัวรองที่จะเล่น หาของให้ตัวหลักอะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำว่าให้เล่นตัวที่ชอบแค่ตัวเดียวแต่ส่วนในเรื่องของกรณีของเคสตังเนี่ย ในกรณีนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนแค่ว่าปั้นมาไม่ต้องไปซื้ออะไรมากไม่ต้องไปทำของอะไรเอาแค่เอาตังโอนให้ตัวหลักนะครับผม อย่าเล่นตัวหลักตัวรองแบบว่าต้องหาของ2ต่ออย่างนี้ผมไม่แนะนำนะแต่อันที่จริงแล้วถ้าใครถนัดหรือว่าสะดวกแบบไหนคนเราปัจจัยหลายๆอย่างมันไม่เท่ากันนะครับผมแค่อธิบายไว้ข้างต้นก่อน สำหรับคนที่แบบคิดว่าจะไม่เติมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำว่าให้เล่น2ต่อขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าการเล่น2ตัวนั่นหมายถึงว่าคุณต้องหาของ2ตัวเพื่อให้ได้ลงดันได้ เพราะว่าประเด็นหลักๆอ่ะหรือว่าคอนเทนต์จุดเด่นหลักๆของเกมนี้คือการลง dungeon เพื่อหาของนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณเล่น2ตัวคุณก็จะ ต้องหาของ2อย่างเลยนะครับผมแล้วถูกแพงไม่เท่ากันด้วยนะครับ เกมนี้แต่ละอาชีพ นั่นคือปัจจัยสำคัญนะครับ หาเงินนะผมพูดไป2ข้อแล้วนะ ข้อแรกคือการ เดิน quest นะครับ เพื่อที่จะได้เงินก่อนนะครับผมแล้วก็ปั้นตัวเด็กน้อยของเราเนี่ยมาเพื่อโอนตังให้ตัวหลักนะครับ ไว้ทำของเนาะ ก็คือ7วันมันก็ลบได้นะครับผมสำหรับตัวละครนะที่เราสร้างขึ้นมามันสร้างได้ตั้งหลายตัวนะครับ ต่อไปครับจะพูดถึงเรื่องระบบการตลาดเกี่ยวอะไรกับการหาเงิน เพราะว่าถ้าไม่มีระบบการตลาดเราก็จะเอาของมาฝากขายไม่ได้นะครับ เกมนี้ มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนใน PC ก็คือการตั้งขายของเองนะครับ อันนี้จะเป็นระบบตลาดกลางครับ ปรับใช้กันเพื่อให้ได้เหมาะกับ เกมโทรศัพท์มือถือนะครับเราเข้าไปดูครับ การจะหาตังค์ได้อีกที่ หลายคนอาจจะเบื่อว่าเอ้ยแม่งตัวรองแม่งต้องใช้เวลาเดิน quest อะไรอย่างงี้ขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ย ก็เน้นของครับ มันสอดคล้องกับที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่ว่าให้เล่นตัวเดียวแล้วหาของตัวเดียว เพราะยังไงถ้าคุณลง dungeon เคลียร์ dungeon เคลียร์ dungeon ได้เนี่ย65 75 85 95อะไรอย่างเงี้ยคุณมีของมาวางขายคุณก็ได้ตังค์แล้ว คุณแค่โฟกัสตัวหลักของคุณน่ะ ให้ สามารถเคลียร์ dungeon dungeon อะไร dungeon เพื่อหาของขอโทษด้วยนะครับพูดผิด เจ็บคอนิดหน่อยขออภัยด้วยครับ ประมาณนั้นนะครับ เพื่อที่จะได้ลงดันได้อย่าทำตัวหลักตัวรองอะไรขนาดนั้นมากมายนะครับ มันจะสอดคล้องกันนะ สมมติว่า คุณมีของอย่างสมมุติแบบพาร์ทก็ได้แบบ6ดัน65อะไรอย่างเงี้ย คุณมีของ มาวางขายปุ๊บ สมมุตินะ เดี๋ยวผมขออนุญาตกองแป๊บหนึ่ง ไปเอา A เอา Z ที่น้อยสุด สมมติดูอย่างนี้ที่เขาขายกันนะครับ สเปคของเขา อันนี้มันจะเป็นของ รูเดียวกับ2รูที่ไม่มี option เสริมที่เป็นสีตรงนี้นะครับ นั่นหมายถึงว่าคุณก็วางขายได้ เพราะว่าช่วงเกมเปิดแรกๆ อันนี้ของเกาหลีเขาเป็น patch 200 ของอะไรพวก G6 G5 อะไรพวกเนี้ย มันจะเลยดูแลดูถูกมากนะครับ เพราะว่า patch เขาไปไกลแล้ว แต่ถ้าพูดในกรณีของไทยเนี่ย G5 G6 G7 G8 นี่คือว่ามี คุณค่ามากถ้าเป็นแผ่น 99 นะครับผม ซึ่งราคามันจะต่างจากนี้เยอะเลยนะครับ อย่างแรกเลยหาของมาขายนะครับ อย่างแรกอาวุธและชุดเกราะครับ แล้วอ้าวพี่แล้ว เราดูออฟยังไงดูอะไรตรงไหน เวลาเราหาของมาขายถ้าออฟไม่เทพไปเลย ก็ต้องเป็นของที่ไม่มีออฟแต่ว่ามีรูในที่นี้หมายถึงว่าเป็น option พิเศษนะครับ ที่เขาจะไปใส่ ไอส่วนเสริมตรงนี้เอานะครับผม1รูหรือ2รูนะครับผม แล้ววิธีดูก็คือเอาเป็นค่า standard ตรงนี้ครับ อันนี้พูดในกรณีที่สาย craft จะมาดึงของของเราเพื่อไปเป็นวัสดุตั้งต้นในการ craft นะครับ เราก็จะหาตังค์ได้จากตรงนี้ จะรูหนึ่งหรือ2รู แค่ไม่มีออฟเสริมนะครับ ก็ขายได้แล้วนะ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูพวกที่ชอบมีออฟเสริม ออฟเสริมหมายถึงยังไง หมายถึงตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้เลย มันจะเป็นสี มันจะเป็นขั้นของอะสีเขียว สีฟ้า สีชมพูอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าถ้าเป็นของเดิมๆที่เป็น2รูหรือรูเดียวเนี่ย เอามาวางขายเปล่าๆไว้อะคนที่เขาเป็นสาย craft อะเขาจะมาดึงของของคุณเพื่อเป็นวัสดุตั้งต้น เพราะเขาคงไม่ มันต้องใช้เวลามหาศาลนะครับ ดึงน่าจะง่ายกว่าสำหรับสาย craft นะครับ เพราะว่า เขาต้องหาของหลายๆอย่างนะครับผม มันจะสืบเนื่องกับการหาตังค์ของเราด้วยครับ มันก็ต้องมีสายฟาร์มเนาะที่ขยันฟาร์มเอาของมาวางขายให้สาย craft ดึงของไป craft นะครับ เพื่อลงทุนไปเอาของ craft ของเป็นของชิ้นใหญ่มาขายอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็คือวิธีอย่างหนึ่งนะครับผม ก็วิธีดูออฟก็บอกไปแล้วนะ อย่างเงี้ยมันจะขายยากหน่อย แต่ถ้าไม่มี option พิเศษตรงนี้แต่ตีบวกได้เนี่ย แต่มีติดบวก1บวก2มาก็ยังวางขายได้ แต่ว่าถ้ามี option พิเศษตรงนี้มาเสริม อันนี้คือออฟตั้งต้น อันนี้คือ option พิเศษ อันนี้รู2รู ถ้าไม่มีตัวนี้แล้วเป็นรู2รูราคาจะดีกว่านี้นะครับ ก็คือใช้ของเดิมๆนะครับ พูดเรื่องนี้เสร็จแล้วปุ๊บ อันนี้เรื่อง part ของอาวุธ แล้วก็ชุดเกราะก็คล้ายคลึงกันครับ เหมือนกัน อารมณ์ประมาณนั้นเลยเห็นไหมพอมีไม่มีรูปุ๊บราคาตกมากเลยนะครับ ดูอย่างเงี้ย เนี่ยมี option อะไรก็ไม่รู้มานะครับ ราคาจะแบบ low มากเลยจริงๆ เรามาดูตัวนี้ ดูตัวที่ มันไม่มีออฟพิเศษนะครับ นี่ตัวนี้นะครับผม อารมณ์ประมาณนี้ให้ดูอย่างนี้ครับ สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีชมพู ขายได้หมด จะติดบวก1บวก2ขายได้ครับ เพียงแต่ว่าต้องเป็นออฟตั้งต้นสีขาวตรงนี้ ไม่เอาออฟพิเศษแบบนี้นะครับ นี่ไม่ใช่ ไม่ติดออฟพิเศษแบบนี้มานะครับ ที่มันเป็นสีของขั้นของเนี่ย อย่างเงี้ย ราคามันจะขายออกยากเหมือนกันนะครับ พอสมควรเลย ต่อไปครับ เราก็ยังหาตังค์ได้จากระบบตลาดอยู่ดีนะครับผม ยังมีอีกหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าคุณถ้าคุณเลือกเป็นสายครับ ผมแนะนำถ้า craft เนี่ย craft พวกสร้อย หรือว่าประดับอื่นๆเนี่ย ราคาจะดีมากกว่า ขออภัยกลืนน้ำลายนิดนึง สมมุติว่า เกมเปิดใช่ไหม เซิร์ฟไทย open แล้วคุณสามารถ craft สร้อยแวมบวก2เลเวล70ได้เนี่ย ผมบอกเลยว่าราคามันมหาศาลมาก ขนาดแค่เลเวล70เกาหลีไป patch 200แล้วอะราคายังเป็นล้านอยู่เลยนะครับผม แล้วคิดดูถ้าคุณสามารถ craft มันติดอะแล้วเปิดในเซิร์ฟไทยได้อะคุณจะได้เท่าไหร่ นี่ครับ craft สร้อยแวม นี่ตัวนี้ เนี่ยบวก3เนี่ยคุณจะได้ราคาเท่าไหร่นะครับ คือสร้อยแวมช่วงแรกๆผมว่าอาจจะทำเงินได้ดีนะ นี่ชี้ทางให้เลยนะครับ แล้วก็ประดับนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่าก็ต้องศึกษาระบบการค้าไปดีๆ ผมทำคลิปแยกไว้แล้วนะ <laughs> เอาละครับผม อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหาตังค์หนึ่งอ้าว ถ้าคนไม่ชอบลงดันสักเท่าไหร่ แล้วถ้าคนไม่ค่อยชอบ craft อ่ะ จะหาตังค์จากไหนอีกนะครับ ก็หาตังค์กับจากการ drop ของหาของมาวางขายอย่างนี้ครับ เช่นผ้าคลุมพวกนี้ ก็สามารถมาวางขายได้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะ จริงๆอ่ะ ในเกาหลีมันอาจจะดูเหมือนว่าเกลื่อนตลาดนะครับ แต่ว่าถ้าเซิร์ฟไทยเปิดผมว่าไม่เกลื่อนนะ เพราะว่า มันเป็น patch 99เนี่ยของมันจะมีราคามากกว่านี้นะครับ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็ขายอะไรได้อีก ย่อยของครับ ย่อยของมาขาย หมายถึงย่อยของมาขายผมในที่นี่หมายถึงการย่อย ไอ้พวกอาวุธ หรือว่าชุดเกราะกากๆอ่ะ มาขายนะครับ ไอ้พวกบูคอสตินอะไรพวกนี้เนี่ย ไอ้พวกนี้เนี่ยที่ผมเอามาไปติ๊กติ๊กติ๊กเนี่ย เอาที่ผมเอามาไปติ๊กตรงเนี้ย คือวัสดุที่สาย craft เขาจะมาดึงในตลาดนะครับ เพื่อเอาไปขายนะ นี่ก็คืออีกทางหนึ่งนะครับผม แล้วก็พูดในถึงเรื่องของ บัตร dungeon นะฮะ บัตร dungeon ก็ drop มาขายได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดันไหนก็แล้วแต่เนี่ย ดูขายได้ราคาดีนะครับ เพราะจะมีคนดึงอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าจุดเด่นของเกมหลัก จุดเด่นหลักของเกมนี้ไปพูดกับกันทำไม จุดเด่นหลักของเกมนี้นะครับคือการลง dungeon คุณหาบัตร dungeon มาเนี่ย ขายยังไงก็ออก แล้วราคาโยกย้ายกันไป ยิ่งดันสูงก็ยิ่งแพงนะครับ นี่ดันตัวนี้ครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยครับราคา แล้วก็นี่ครับที่ผมหมายถึงว่า ย่อยของนะครับ คุณไปเรียนรู้ระบบ craft ไว้เฉยๆ แต่คุณไม่อยาก craft คุณก็ย่อยของเวลาคุณลง dungeon คุณรู้สึกว่าอาวุธ G เนี้ยมันกาก อาวุธค่านี้มันกาก เกราะค่านี้มันกาก คุณย่อยครับ แล้วก็มาขายได้ราคาเหมือนกันครับ แล้วย่อยเก็บไว้จำนวนมากๆเนี่ย127ชิ้นเนี่ย ชิ้นละ 433 แต่ถ้าคุณขายหมดคุณก็ได้ 55,000 เพราะว่าทำไมมันถึงขายถูก เพราะมันหาง่ายครับ มันสามารถหาได้เลยอ่ะ ใน dungeon คุณขยันลงคุณก็จะมีตังค์ซื้อนะครับ แล้วก็พยายามสำรวจตลาดเอาว่าวัสดุ craft ตัวไหน ที่แพงที่สุดนะครับ คุณก็ทำตัวนั้นซะง่ายๆครับ ก่อนอื่นสิ่งอื่นใดที่เราจะหาตังค์เพื่อหาของในตลาดพวกนี้มา ทำขายได้เนี่ย คุณควรที่จะมีของก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ คุณควรที่จะมีของเพื่อที่จะปิดดันให้ได้ พอคุณปิดดันได้ปุ๊บคุณก็จะได้ของมาขายนะครับ ฟาร์ม dungeon ต่างๆ นานานะฮะ เพราะว่าคอนเทนต์หลักคือทุกๆอย่างในเกมเนี้ยแม่งเหมือนวันพีซอะเอาไปไว้ใน dungeon หมดแล้วอะ อารมณ์ประมาณนั้นเลย ก็คือนี่คือวิธีการที่จะหาเงินนะครับ คร่าวๆนะครับ จริงๆมันก็อาจจะมีลึกซึ้งกว่านี้นะสมมติว่าถ้าผม stream ก็ค่อยไปถามกันในนู้นเนาะ นี่คือทั้งหมดเลยนะครับ ที่ส่วนใหญ่ที่ผมจะชอบทำแล้วก็หาเงินได้อะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ก็ลืมดู อ่ะ อย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้มัน900,000ใช่ไหมครับ อารมณ์ประมาณเนี้ย ผมก็วางขายไว้ ปึ้ง อะไรอย่างนี้ เก็บคืนนะครับผม เนี่ย สมมติเป็น G5 เนี่ย ของที่จะขายได้ราคาก็คือของแบบนี้เลย เนี่ยผมยกตัวอย่างให้ ผมลืมยกตัวอย่างนะครับ เนี่ยเรากดขายไป คุณเห็นไหมราคาดั้งเดิมมันเนี่ย จริงๆ ราคาสูงสุดที่ขายในตลาดคือ 2 ล้าน อันนี้ราคาดั้งเดิมมันนะครับ ราคากลางๆ ผมก็วางขายไป แต่ก็ระวังเรื่องภาษีเรื่องอะไรด้วยนะครับผม เนี่ยวางขายไปครับแป๊บเดียว เมื่อกี้ที่มันขึ้นแดงเพราะว่ามันหมดอายุนะครับผม ผมไม่ได้ล็อกอินตัวนี้นานนะครับ ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆ ทางนี้ทั้งนั้นผมอยากให้ทุกคนน่ะโฟกัสเรื่องการ หาของเริ่มต้นให้จบดันได้ก่อน มีปาร์ตี้ ถ้าเล่นกับเพื่อนได้ยิ่งดี มีปาร์ตี้ มีเพื่อน เพื่อที่จะจบดันหาของหาอะไรมาทำตัวให้เราสามารถจบดันได้นะครับผม แล้วของอ่ะมันจะทยอยมาหาเราเองเว้ย อารมณ์ประมาณนั้นนะครับผมก็ มีเท่านี้ครับ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์และ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปและเทคนิคข่าวสารเกม Cabal Mobile จากเรานะครับผม ก็วันนี้ลาไปก่อนครับ อย่าลืมไปติดตาม stream นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจ Facebook Yellow CH ไว้ด้วยนะครับ เรามีเพจแล้วนะ ปักลิงก์ไว้อยู่ข้างล่างเรียบร้อยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย see you.